และนี่คือ4เหตุผลว่าทำไม Samsung Galaxy A56 เครื่องนี้นะครับยังคงน่าใช้นั่นเองครับ อย่างแรกเลยกล้องตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกล้องประสิทธิภาพสูงที่จะมีทั้งเจ้าตัวเลนส์ปกตินะครับ 50 ล้านพิกเซล ที่มาพร้อมการสั่นนะครับ OIS รวมถึงเจ้าตัวเลนส์ Ultra Wide ด้วยทำให้นะครับคุณสามารถถ่ายรูปนะครับแบบสวยๆจาก Galaxy A56 ตัวนี้ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองครับส่วนเหตุผลที่2นะเครื่องนี้จะรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์นะยาวนานสูงสุดถึง 6 ปีนะครับซึ่งอันนี้โน้ตทาง Samsung นะการันตีได้เลยว่า 6 ปีนะครับคุณจะได้อัปเดตนะครับแบบยาวๆ ไม่ว่าจะเป็น Major Update ครับหรือว่า Security Patch นะใช้งานเครื่องนี้นะครับปลอดภัยอย่างแน่นอนไปเลย 6 ปีครับเหตุผลที่ 3 คือตัวเนี้ยจะมีหน้าจอใช่ไหมที่เป็นเจ้าตัว 120 Hz Super AMOLED ครับขนาดหน้าจอครับอยู่ที่ 6.7 นิ้วสีสันนะสวยสดนะครับมาก ๆ เลย ไม่ว่าคุณจะดูหนังเล่นเกมนะเลยว่าจอตัวนี้นะครับเอาอยู่ที่สำคัญนะครับเป็นจอ 120 Hz ด้วยนั่นเองครับบอกเลยว่าลื่นไหลสบายตามากๆ ส่วนเหตุผลสุดท้ายนะคือเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับ Samsung Exynos นะครับ 1580 นั่นเอง ซึ่งจะมาพร้อมกับชิปนะครับเจ้าตัว 4 นาโนเมตร ที่รองรับนะครับการเชื่อมต่อแบบระบบ 5G ด้วยใครใช้นะไม่ว่าจะเป็นความแรงนะครับเล่นเกมดูหนังสบายๆนะครับรองรับความไวของอินเทอร์เน็ตแบบ 5G Wi-Fi 6 นะครับบอกเลยว่าในงบประมาณหมื่นต้นๆนะครับเครื่องนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองครับ Samsung Galaxy 56 วันนี้นะครับราคาเริ่มต้นปกติแล้วอยู่ 13,900 เนาะกดโค้ดวันนี้นะครับตุ๊ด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 หลาย ๆ อย่างพร้อมกันกดโค้ด Shopee นะครับกดโค้ด YouTube นะครับผ่านตะกร้าของคลิปผมนะครับซื้อมาในราคานะครับเพียงแค่ 10,072 บาทเท่านั้นครับบอกเลยนะครับว่าใครกำลังมองหามือถืองบ 10,000 บาทอยู่นะครับตัวนี้เป็นคำตอบที่ดีมาก ๆ ครับ